สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ์ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่ครับเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนนะครับ 2566 ตอนนี้อยู่ตลาดทุ่งฟ้าบดแล้วครับเดี๋ยวมาติดตามราคางัวอาทิตย์นี้ครับว่าจะไปอย่างไรครับผมครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมเปิดตัวครับคู่แม่ลูกคู่นี้เลยนะครับผม คู่แม่ลูกแม่ครับโค้งงามๆครับลูกมันเหมาะขนาดครับผมพ่อ ลูกมันกี่เดือนแล้ว
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าลูกตัวไหน ลูก KF ครับลูก KF KF อย่าง KF 68หรือ31
31ครับ
KF 31อ่ะลูก KF 31ครับเอา นี่ครับ เป็นลูกสาวนะครับ ลูก KF 31ครับ แม่แดงๆ นี่ครับ2 เดือนปลาย ทำเขาอยู่เนาะ เขายังมาหายดีนะครับผมกำลังทำเขาอยู่กำลังทำเขา แม่สูงประมาณ140ครับได้อยู่140ถึง145นี่นะครับ นี่ครับผม ลูก31ครับนี่ครับหัวมันนะครับผม ทำเขาอยู่ยังมาหายดีนะครับ เท่าไหร่พ่อคู่นี้ ฮะ75 75,000นะครับผม75,000นะครับราคาห้องอยู่ครับ75,000ราคาต่อรองได้นะครับผมคู่นี้ แม่สาวนี่เหรอ
การนี่สี่ไปครับ
40,000ปลาย ครับผม
นี่ลูกซีวาย
ตัวนี้ลูก CY นะครับแต่ว่ามัน นี่ครับได้ขวบปลายครับ40,000ปลายครับผม นี่ครับ45,000ราคาห้องอยู่ครับผมกระดูกดี กระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่ครับแต่มันแบบโบดนะครับ ผสมว่าลูก CY นะครับมา ดูตัวครับผมเพิ่งใจกับมาแอลมาพ่อมาต่อรองครับผมนี่เจ้าของวัวครับผมผสมครับ สนใจโทรมาครับขอบคุณครับพ่อมันๆครับ
แม่มันใส่ละอันนี้ลูกมัน แดง
ครับผมมาพ่อโคมนี้ครับแม่ลูกนะครับผม ลูกแม่เหมือนกันครับลูก โบดครับผม ลูกพริกแดงครับเพื่อนว่านะครับผม
แม่มันใส่ละอ่ะ นี่แม่มัน ใส่ได้เดือนปลาย
ลูกพริกแดงครับผม ลูกพริกแดงนะครับหลอดบ่มีหลอดหาย อันนี้แม่ใส่แล้วนะครับ แม่ใส่กระทิงแดงนะครับผม แม่ใส่กระทิงแดงนะครับ ใส่มาแล้วครับผมใส่วันที่2 พฤษภาคมนะครับผม ที่สำคัญมันหลอด ครับ ใบว่าจะได้หลอดนะสำคัญ ครับผม นี่นะครับเป็นคู่แม่ลูกนะครับผม
เปิดไว้67
ลูกพริกแดงเปิดไว้67เนาะครับผม เปิดไว้67,000ครับแม่สูงประมาณ1.45 เมตรขึ้นนะครับผมเกือบ1.50 เมตร นี่นะครับ นี่ครับ ลูกสาวมันนะครับก็ งามอยู่นะครับก็ดีอยู่เนี่ยครับผม67นะครับช่าง คู่เดียวนี่ครับวันนี้ คู่เดียวนี่กะคู่เดียววันนี้ครับพี่น้องสนใจนะครับเปิงใจกะ สอบถามมาได้ครับ ติดต่อมา โทรมาต่อรองมาดูตัวเอาครับผมเนี่ย นี่ครับแม่มันครับ นี่นะครับเจ้าของครับผมนี่ ช่างดีครับผมพี่น้องเปิงใจโทรมานะครับผมใส่เบอร์โทรไปให้มาต่อรองครับขอบคุณครับมันๆครับผม มาชุดนี้ครับผมชุดนี้ เนี่ย
ได้ทุกคู่เลย น้อยน้อยน้อยโชว์โชว์โชว์
ไหน
คู่นี้35,000
คู่นี้35,000คู่แม่นี้เนาะ
แม่นี่
คู่นี้นะครับงัวสาวนะครับผมตัวแม่นะครับคู่นี้
อันนี้ตัวผู้
35,000กู้กะ
คู่
กู้นะครับกู้ฟังดีนะครับพี่น้องครับกู้35,000นะสองตัวนะ35,000ครับผมนี่ดูคู่นี้ดู
24,000
ตัวนี้24,000งัวปูนะครับผม เนี่ย24,000ปูนี้นะครับ ฮะ ปูนี้ครับผม24,000นะครับนี่นะครับกู้นี้นะครับ
ต่อรองได้อยู่
ราคาห้องต่อรองได้กู้นี้นะครับ35นะครับผม
ตัวนั้น
ตัวนี้ตัวไหน
ตัวนั้น22
ตัวนี้22
แม่โค้ง
แม่โค้งเนาะ แม่โค้งนะครับผมตัวนี้22,000ครับผมแม่โค้ง ราคาห้องนะครับผมราคานี้ต่อรองได้ แม่โค้งครับ22,000นี่แม่ไหนแม่เนาะ
บ้านคำอ่ะ
อ๋ออันนี้มาได้เนาะไหน กู้แม่ลูกนี้22,000กู้แม่ลูกแม่นะครับผมนี่ ลูกนะครับผม นี่ครับแม่ ติดเมืองนะครับผมหัวไทยต่อรองได้ นี่22,000 22,000นะครับคู่นี้นี่ต่อรองได้นะครับ คู่แม่ลูกแม่นะครับนี่เจ้าของวัวครับผม ไอ้น้อยครับป่าน้อยครับเนี่ยครับพี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะใส่เบอร์ไว้เฮ้อมันๆครับผมขอบคุณครับ ขยับเข้ามาตรงกลางนะครับพี่น้องครับนี่ครับ <laughs> ผมมาอาจจะมาขวายนะครับเปิดขายนักแล้วนะครับเปิดว่าขายไปหมดแล้วนะครับผมขายนักแล้วครับผม มามุมนี้ครับ
40,000 ครับ
มาพอคู่นี้ครับผม ไซส์ คุณนะครับคู่นี้40,000 40,000นะครับผม
คู่นี้20,000
กู้น้อยนี่20,000เนี่ย กู้น้อยนี่20,000นะ
17เกินครับ
อันนี้40,000ครับผมเนี่ยกู้น้อยนี่20,000เนี่ย กู้น้อยนี่20,000นี่นะครับ
ตัวนี้ 17เกิน
นี่ อันนี้17ครึ่งบิ๊บลูกผสมนะครับ17,000ครับ นะตัวนี้นะครับอันนี้เหรอ
ตัวนี้14เกิน
ตัวนี้14เกินครับ
ไอ้บุญธรรม
นี่นะครับผมชุดนี้ของป่าบุญธรรมเขานะครับผมเดี๋ยวใส่เบอร์โทรไปครับพี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะนี่ มาต่อรองเอาครับผมขอบคุณครับผมมันมาเนอะครับ
นอนนะครับ
ครับมาพอกู้แม่ลูกนะครับผมนี่ลูกนอนอยู่นี่ครับ กู้นี้เนาะ นี่ครับแม่ใหญ่โอ้แม่ใหญ่นะครับลูกตัวแม่พ่อโท เหมาะทึกครับ ฮะ พึกเลยครับผม43 43,000ครับกูไม่ลูกนะนี่เหรอ
อันนี้30,000
อันนี้30,000นะครับผมนี่30,000ราคาห้องนะครับ ตัวนี้ตัวแม่นะครับผม30,000ราคาห้อง เนี่ยนี่นะครับ นะครับ ชุดนี้นะครับผม นี่ ผมโอ้กำลังนับสตางค์นะครับนี่ ป่าพงเอาครับพี่น้องปวงใจโทรมาเนอะมันๆครับผมขอบคุณครับ แม่นแม่นหมดกันครับเนี่ย
ครับผม
มาพอนี่ครับผมเนี่ยครับผมหัวไทยเนี่ยครับลูกผสมเขานี่ครับ เนี่ยหัวซื่อหัวสาวนะครับผมหัวสาวอันนี้ตัวใดครับผม
17,000ครับ
17,000ตัวแรกนะครับ17,000ครับผม อันนี้ก็17,000ครับลักษณะนี้นะครับผมเนี่ยนี่ก็17,000ราคา17,000นี่แม่นกว่าครับ
นั่นไม่ใช่
อ๋อนี่ไม่ใช่17,000นะครับกู้ไม่ลูก
ครับ
นะครับ
หมื่นปลาย
นี่นะครับผม
ลูกปู
กู้แม่ลูกนะครับผมนี่ลูกปูครับผมนี่
โอ้นั่นก็
30,000ปลายนะครับผม30,000ปลายนี่ยังนี่เนี่ยแม่นแม่นครับ
ครับปูนี้
ปูนี่ตัวใดครับ
27,000
ปูนี่27นะครับใหญ่ๆสูงๆครับสูงประมาณเมตร145ท้ายใหญ่อยู่นะครับผมใหญ่27,000นะครับผมนี่แม่นครับ
ครับ
อันนี้กู้ตัวนี้นะ
ครับผม
อันนี้ก็กู้แม่ลูกลูกปูเหมือนเดียวกันครับ35,000อันนี้นะครับชุดนี้นะครับผม นี่หัวชุดนี้นะครับผมนี่ครับผมนี่เจ้าของมันครับผมอันนี้อ้ายอย่างครับผม
ไอ้นบครับ
ไอ้นบละครับงัวอยู่ตรงไหนครับนี่
อยู่จอมทองครับ
จอมทองเบอร์โทรครับผม
089
089
838
838
1784
1784ครับพี่น้องสนใจนะครับเพิ่งใจโทรมาเนอะติดต่อมาต่อรองเอานะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผม
มาพอชุดนี้ครับ
กู้ก็เป็นกู้45,000
กู้นี้45,000เนาะ กู้นี้นะครับ งัวแม่ เดี๋ยว45,000กู้นี้ตัวนี้27เนาะ ตัวใหญ่นี้27
ก็แพงตัวนี้17
ตัวนี้17ครับตัวนี้27กู้45,000มีคู่เดียวนี่เนาะ
คู่เดียวครับ
คู่เดียวนะครับผมนี่เจ้าของงัวครับผมพ่อทำเขาครับ
ว่าลุงเดียว
ครับผมนี่ชุดนี้นะครับของพ่อทำเขาครับลุงทำพี่น้องเปิงใจโทรมาครับผมขอบคุณครับมันๆครับ
ครับมันมา
ขยับมานี่ครับผม แม่แดงนี่ตัวไหน
แดงนี่29
29,000ท้องว่าง
2 เดือนปลาย
2 เดือน 2 เดือนปลายนะครับผมผสมยังครับไอ้พ่อทับนะครับพ่อทับพ่อทับพ่อคุมฝูงนะครับ2 เดือนปลายนี่ครับผม29,000 29,000ครับพี่น้องครับโอ้งัวใหญ่ๆโครงดีๆครับผม เนี่ย งัวใหญ่นะครับผมตัวเนี้ยลักษณะโครงดี
ชุดเดียวเนี่ย
เนี่ยตัวนี้เหรอ
เอาให้กู้ไม่ลูก40,000ลูกกับปูน้อย
กู้แม่ลูกนะครับลูกมันมีไหน40,000นะครับแม่นี้นะครับผมแม่โบทในนี้ครับผม ฮะ แม่โบดใหญ่นี่นะครับ เนี่ยลูกมันนะ นั่นน่ะลูกมันนะครับผม แม่โบดใหญ่นะครับผมนะ ลูกมันลูกผู้นะครับ นี่แม่นี้นะครับ แม่โบดครับผม นี่ ใหญ่ๆ เท่าไหร่ก็ไอ้ 40,000 40,000 นี่แม่นี้ แล้วกู้นี้เท่าไหร่ กู้นี้เหรอครับ 52,000 52 ครับ ตัวผู้ครับ อันนี้ตัวแม่นะครับผม เนี่ย
มันป้อคุมฝูงมาทับหมดนะ
ป้อคุมฝูงนะครับผม ข้อคุมฝูงทับนะครับ หมู่นี้ งัวซื้อฝูงนะครับผม เนี่ยครับ ชุดนี้ เนี่ย เจ้าของงัวไอ้เพียนนะครับ พี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะ มาต่อรองเอาครับผม ขอบคุณครับ มันๆ ครับ
สองตัวครับ
ตัวใดครับ มาผ่อคู่นี้นะครับ เนี่ยครับ แม่นี้ นี่นะครับผม อันนี้แยกลูกมาแล้วครับ
อันนี้แม่แมนครับ
หมอมันมาแล้วเนาะ ได้กี่เดือนครับนี่
น่าจะสัก 2 เดือนปลายนะ
2 เดือนปลายนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม สูงประมาณ 140 ถึง 145 เท่าไหร่ครับแม่นี้
อันนี้ฮ้อง 39 ครับ
39 นะครับ ราคาฮ้องอยู่แม่ไหนครับ
แม่แดงนี่
อ๋อ แม่แดงนะครับผม นี่นะครับ 39 นะครับ แม่นี้ หน่วยก้านก็ใช้ได้อยู่ครับผม 39 แม่แดงใหญ่นี้นะครับผม
แม่แดงนี่ฮ้องอยู่ 43
อันนี้ 43 นะครับผม
ครับ
ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยนะครับผม
ยาว
เมตร 45 ใหญ่ยาวนะครับผม นะ ตัวนี้นะครับ 43 ครับ ลักษณะนี้ครับ พี่น้องสนใจนะครับ เปิงใจก็มาดูตัวได้ครับผม มาดูตัวแล้วก็เปิงใจก็มาต่อรองเพิ่นเอาครับผม นี่ นี่ครับ สองตัวนี้นะครับผม
ครับ
นี่ครับเจ้าของงัว อันอ้ายหยังก็ครับ
ชื่อต่ายครับ
ต่าย
ครับ
ครับผม เบอร์โทรครับ
093
093
193
193
5913 ครับ
5913 ครับ พี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะ มาต่อรอง ขอบคุณครับ มันๆ ครับ นี่นะครับ ลักษณะงัวก็ใหญ่ยาวอยู่ครับผม อ่ะ เนี่ย ดูรอบๆ ครับพี่น้องครับ อ่ะ เปิงใจก็มาดูเอาครับผม เนี่ยครับ มาผ่อนี้ครับ กู้แม่ลูกครับ โอ้ แม่ใหญ่ๆ ครับ ลูกแม่ ลูกแม่ครับ เนี่ย ลูกแม่ ลูกมันกับเป็นสาวแล้วครับ นี่แม่ใหญ่ๆ ครับผม ลูกแม่ใหญ่ๆ แม่สูงเมตร 50 ปลายครับ เท่าไหร่ครับลุงยุทธเนี่ย
48
48 ราคา
แม่มันใส่ละ ได้เดือนปลาย
แม่ใส่แล้วครับผม ได้เดือนปลาย นี่ครับผม แม่ใส่แล้วราคา 48,000 นะครับผม นี่ครับ กู้นี้ครับ อันนี้แม่นเหรอ นี่ไม่ใช่นะครับ นี่เจ้าของงัวครับผม กู้เดียว ลุงยุทธครับ
ครับผม
พี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะ มาต่อรองเอาครับผม มันๆ ครับ ครับ ขอบคุณครับ มาผ่อตัวนี้ครับ งัวสาว ตัวนี้งามนะครับ พี่น้องครับ เหมาะ เนี่ยครับ หน้าตา เหมาะ โอ้ งามครับผม งัวสาวนะครับ เจ้าเปิ้นบ่อยู่ครับ เจ้าเปิ้นเอางัวไปส่ง 40,000 ปลาย 48,000 โอ้ เสียดายครับพี่น้องครับ ผมอันโทรหาเจ้า เอ้ย บ่ใช่ อันเจ้าของเปิ้นบ่อยู่ครับ บ่ได้ถามเบอร์โทรหื้อเนี่ย เหมาะครับตัวนี้ งัวสาวนะครับ งัวซื่ออยู่เนี่ย 48,000 เนี่ย ลักษณะ หน้าตาครับ แข้งขาดีครับ ลึงก็งาม ลึงก็สวย เนี่ย เจ้าเปิ้นมีไหนบ่ฮู้ครับ 48,000 มึงหยุดบ่ฮู้จักอะ
หอยมี
ฮะ
หอยมีอะ งัวไปส่ง มีอะ
งัวหางดงเหรอ
งัวมี งัวมี
ชื่อมีนะครับ แต่ผมบ่ฮู้จักเบอร์โทร
มีไหนนี่แหละ
เนี่ยครับ เบอร์โทรเปิ้นกับบ่ฮู้นะ เปิ้นเอางัวไปส่งครับ อันนี้ครับ คือผ่องัวงาม มาผ่อชุดนี้ครับผม
อันนี้เป็นแม่โคงครับ
เป็นแม่โคงครับ แม่โคงนะครับผม
ฮ้อง
20 ปลายเนาะ
ครับผม
28 เกิ่ง
ครับผม
28 เกิ่ง แม่โคงครับ สูงประมาณเมตร 50 ครับ ท้ายมานะครับ ดงๆ 28 เกิ่งครับ มาตัวนี้ ตัวน้อยนี้ตัวใด ตัวนี้ 18 เกิ่งครับผม 18,500 ครับ นี่ กู้นี้นะครับผม พี่น้องสนใจครับ เปิงใจกันติดต่อมาครับผม นี่ ไอ้มุ้ยเขาครับผม
ราคามันก็กับ 20 ปลายเนาะ
ครับผม พี่น้องเปิงใจก็โทรมาเนอะ
เขาที่มีนะเช่น
เนี่ยครับพี่น้องครับ คือเวลาที่จะซื้องัวนะครับ ผมแนะนำให้เลย เฮาซื้อเลี้ยง ซื้อเก็บ ต้องซื้อเวลานี้นะครับ งัวลง บ่ใช่ว่าหันงัวราคาลงบ่ใค่ซื้อ ต้องเข้าใจนะครับ วิธีเลี้ยงก็คือเลี้ยงระยะ เลี้ยงเป็นข้ามปีนะครับ ซื้อเวลาลงนี่ต้องซื้อเก็บไว้ครับ ถ้าซื้อเวลามันแปง เวลามันขึ้น แล้วเวลาขาลงเนี่ยมันจะจ่มนะครับ ว่าปูดตื่นครับ ต้องเข้าใจในวิธีการเลี้ยงงัวตัวนะครับผม แล้วงัวลงหื้อซื้อไว้ครับ เลี้ยงไป ปี 2 ปีไป ยังใดมันก็มีกำไร ถ้าราคาขึ้นมากำไรเฮาเป็นเท่าตัวครับ ตามนี้นะครับผม แนะนำกันครับ เนี่ย เปิงใจโทรมาครับ ไอ้มุ้ยครับผม ครับ ขอบคุณครับ มันๆ ครับ
ขอบคุณครับ เช่นครับ
มาผ่องัวงามครับผม เนี่ย แม่สาวเนาะ เป็นสาว อ๋อ ท้องแล้วกะ
ได้เดือนปลาย
ได้เดือนปลายผสมแล้วครับผม สูงประมาณเมตร 40 ถึงเมตร 45 ครับ ผสมแดงใบเล่นะครับผม แดงใบเล่นะครับผม 29 เมษายนนะครับ 29 เมษายน ใบหลอดครบนะครับผม
อันนี้เป็นลูกสาวปีศาจแดง
อันนี้ใบแม่ ใบมันนะครับ ใบตัวมันเป็นลูกสาวปีศาจแดงนะครับผม ลูกในต๊องนะครับผม 29 เมษายนครับผม ได้เดือนปลาย อุ้ย ได้เดือนปลายครับ เป็นลูกแดงใบเล่เนี่ยครับ แม่นี้นะครับ ยาวๆ เท่าใดครับผมราคา
อันนี้ 49,000 เจ้า
49,000 ราคานี้นะครับ ราคาฮ้องอยู่ต่อรองได้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆ งัวนะครับผม 49,000 นะครับผม นี่ 49,000 ราคานี้นะครับ ต่อรองได้ นี่ครับ เจ้าของวัว จื้อหยังก่อครับ
จื้อปี้ล่าเจ้า อยู่
ปี้ล่า
เจ้า
ปี้ล่าแม่อาย เบอร์โทรครับผม
092
092
976 9913 เจ้า
976 9913
เจ้า
ครับผม พี่น้องปึงใจนะครับ สนใจก็โทรมา โทรมา มาต่อรองได้ครับผม ขอบคุณครับ มันๆ นะครับผม นี่ครับ มาผ่อแม่นี้ครับ งัวลุงสอนนะครับผม แม่ดำ ดำแดงครับผม บดนะครับ หัวโล้นธรรมชาติละ ลุงสอน ตัวนี้เท่าไหร่ครับ แม่นี้เท่าไหร่ แม่นี้เท่าไหร่ 35,000 35,000 ท้องว่างกะ
มี
มี เดือนปลายครับ ผสมแล้วเดือนปลายครับ
เดือนนี้เราวันที่ 19 เนี่ยได้ 2 เดือน
19 ได้ 2 เดือนนะครับผม เมตร 45 ขึ้นนะครับ ท้ายนะครับผม ราคา 35,000 ราคาฮ้องอยู่ ฮุตตันนะครับ นี่ใบอยู่ในถุงพลาสติกเนี่ยครับ ผสมฮุตตัน
ฮุตตัน
ผสมฮุตตันนะครับผม ตัวนี้ แล้วตัวขาวนั่นแม่นก่อ
ขายแล้วครับ
อ๋อ ตัวนั้นขายแล้ว มีตัวเดียวเนาะ ครับ ตัวเดียวนี่ นี่เจ้าของวัวครับผม ลุงสอน หมวกลายดอกเขานะครับ สีม่วงๆ เนี่ย เสื้อกับลายๆ เนี่ย
เบอร์เดิม
เบอร์เดิม พี่น้องปึงใจโทรมาครับ ขอบคุณครับ มันๆ ครับ
ผม
นี่ครับ มุมนี้นะครับ ขายหมดแล้วนะครับ เนี่ย อ้ายเปิ้นการันตีแล้วครับนี่ ขายหมดแล้วนะ
ขายหมดแล้ว
ผมมาบ่ตันครับ ผมมาขวายเนาะอ้ายเนาะ ครับ นี่ ครับผม มุมแม่แดงนะครับ เปิ้นขายหมดแล้ว นี่ครับ ชุดนี้นะครับผม เนี่ย ขายดีอยู่ครับผม ขายดี ทางปุ้นเนี่ย ซื้อขายกันคึกคักอยู่นะครับ นี่เท่าไหร่ 50 ปลายครับ กี่เดือนละ
3 เดือนครับ
3 เดือนเนาะ อันนี้ 3 เดือน สูง โอ้ เมตร 50 ปลายครับ แม่นี่ใหญ่ยาว 50,000 ปลาย พ่อหยังก็ไอ้ตัวนี้
โลโจ้
โลโจ้ โลโจ้นะครับผม 150 ปลาย ตรวจท้องเรียบร้อย 50 ปลายได้เนาะ 50,000 ปลาย ครับผม นี่เหรอ แม่นี้เหรอ
แม่นี้ผสมได้เดือนปลายอยู่
แม่นี้ผสมได้เดือนปลายอยู่ครับผม
ผสมสติงเลย์
สติงเลย์เท่าไหร่แม่นี้
40,000 ปลาย
40,000 ปลายครับ สูงประมาณเมตร 40 นะครับผม ประมาณเปียงคาง เปียงอก เปียงคางผมเนี่ยครับ นี่ครับ ท้ายนะครับ มางัวสาวนะครับผม หมู่นี้เหรอ
นี่ตัว 30,000 ปลายหน่อย
อันนี้ตัว 30,000 ปลายหน่อยนะครับผม นี่ครับ ชุดนี้นะครับ งัวสาวนะครับผม ชุดนี้นะครับผม ของหมู่นั่นแม่น นอนเหรอ นอนนะแม่นเหรอ มานี่ครับผม นี่ นี่ครับผม แม่นี้เท่าไหร่ครับไอ้ 30,000 ปลายเนาะ 30,000 ปลายนะครับ อย่างนี้นะครับผม นี่ สูงเมตร 40 นะครับผม ท้ายเมตร 40 ขึ้น นี่ครับ ชุดนี้นะครับ เจ้าของงัวนะครับผม ไอ้แผนเฮาครับ พี่น้องสนใจโทรมาครับ มาดูตั๋วมาต่อรองเอาได้เนาะ
ครับ
ฮ้องอยู่ต่อรองได้
ต่อได้ครับ
ครับผม พี่น้องปึงใจโทรมาครับ ขอบคุณครับ ไอ้มันๆ ครับ อ่ะ นี่ครับผม มาดูนะครับ ชุดนี้ แม่นี้แม่ขาวเท่าไหร่ 20 ปลายนะครับ 20,000 ปลายนะครับผม แม่เปรี้ยว แม่เดียวเนาะ แม่เดียว เดี๋ยวลูกมันไปไหน อ๋อ เนี่ย ของลุงศักดิ์นะครับ 20 ปลาย แม่นี้ นี่ลูกมัน ลูกมันเท่าไหร่ 10 ปลายนะครับ ลูกมัน 10,000 ปลายนะครับ โอ้ ตัวจะใหญ่นะครับ ลูกแม่ มีกู้เดียวนี่เนาะ สองนี่ครับ งัว เจ้าของงัวครับผม ลุงศักดิ์ครับผม นี่ ลุงศักดิ์ดอยหล่อ พี่น้องสนใจครับ โทรมาครับ มาดูตั๋วมาต่อรองเอาครับ 10,000 ปลายครับ 20,000 ปลายนะครับ ใหญ่อยู่ นี่ ราคางัวนะครับ งัวถูกเพิ่งซื้อไว้นะครับผม
นี่นะหนุ่ม
สนใจโทรมา ขอบคุณครับ มันๆ ครับ มาผ่อแม่นี้ครับ แม่มุกดำนะครับผม เท่าไหร่
เอา 24 เนาะ
24 นะ แยกลูกไปแล้วนะครับผม นะ แม่นี้นะครับ แยกลูกไปแล้วครับ 24,000 ครับ ราคาเปิ้นว่าอยู่นะครับ ต่อรองได้มา กูนี่ อันนี้เหรอ อันนี้ ลูกปู้ ลูกปู้ครับผม เนี่ย แม่นี้เท่าไหร่
55,000
55 ครับ ลูกปู้ 55,000 ฮ้องอยู่ ต่อรองได้ครับ บราห์มันหนาๆ ยังไง เอ้า สูงเมตร 45
ลูกแม่
อันนี้เหรอ แม่ขาวนี่เหรอ แม่ขาวนี่เท่าไหร่
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันครับ ตัวนี้ลูกแม่ อันนี้ลูกแม่ครับผม อันนี้ 55 บราห์มันหนาๆ ใหญ่ๆ ครับ สูงพอกันครับ ตัวนี้ขาว ตัวนี้แดงหน่อย แต่มันเป็นลูกผู้ครับผม ชุดนี้เนาะ
นี่ตัว
นี่ตัวกะ มา แม่นี้เท่าไหร่
แม่นี้ 37,000
37,000 ท้องว่างก่อ
ท้องได้เดือนปลาย
ท้องเดือนปลายครับ ผสมแล้วนะครับผม พ่อคุมฝูง
ครับ
พ่อคุมฝูงนะครับผม อันนี้เท่าไหร่
15 ครับ
อันนี้ 15,000 ฮ้องอยู่ครับ ต่อรองได้ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ ของโทรมาเบอร์ล่าเนาะ เบอร์เดียวเลย จำรูญฟาร์มครับ เบอร์ล่าครับ กำลังหันหน้าเนี่ย หายหน้าไปจัดหลายนัดนะครับ ผมหมูไปนี่อย่างนะ อันนี้ครับ ไอ้ล่าครับผม พี่น้องปึงใจโทรมาครับผม มาต่อรอง ขอบคุณครับ อ้ายมันๆ
ขอบคุณครับ
มาผ่อตรงนี้ครับ ลุงจักรไหน
ครับผม
ไหน ชุดนี้เท่าไหร่
นี่ 35 ครับ
ตัวไหน
นี่คู่นี้
กู้นี้กะ 35,000 โอ้ พี่น้องครับ มาซื้อเอาเนอะ งัวแม่กู้นี้ 35,000 ผมแนะนำอย่างนี้เนอะ ใครจะซื้องัวเลี้ยงเนี่ย งัวถูกคือซื้อไว้นะครับผม กู้นี้ 35,000 คือเวลางัวถูกเนี่ยคือซื้อไว้นะครับ ซื้องัวเลี้ยงนะครับ เพราะว่าซื้อไปแล้วมันโอกาสที่จะขาดทุนมันบ่มีนะครับ ซื้อไปเลี้ยงข้ามปีมันก็ได้ลูก แล้วเกิดราคางัวขยับมามันก็มีกำไรครับ งัวถูกคือซื้อไว้นะครับ ใครไปซื้องัวช่วงมันแพงๆ พอมันถูกแล้วขายปุ๊บคืนนี่มันก็อู้ยากนะครับ คือผมบอกได้ว่า งัวถูกให้ซื้อไว้นะครับผม งัวถูกให้ซื้อไว้จังหวะ เนี่ยครับ เนี่ย
ได้ครับ
วิทยายุทธครับ เอาเบิ้ลกำลังต่อรองกันอยู่ครับ เฮาจะวันนี้ลุงจักรกำลังต่อราคา ซื้อเตอร์ครับผม งัวถูกซื้อไว้ ซื้อเลี้ยงอย่างใด ตึงหัวปุ๊ดเถือน ช่วงงอนแปลงน่ะ ใจเย็นๆ นี่เจ้าของงัวลุงจักรครับผม ผมใส่เบอร์ไว้เฮืออย่างไรกะ ถ้ายังอยู่นะครับผม โทรมาสอบถามเอา ขอบคุณครับลุงจักร มันๆ ครับ มาผ่อนี้ครับผม งัวสาว สาว สาวครับ เต้าใดป้อเนี่ย 28 เกิ่งนะครับผม สูงประมาณเมตร 3 เมตร 40 ครับ ท้าย งัวสาวครับ งามๆ หน้าตาดีๆ 28 เกิ่ง โอ้ ใครมีสตางค์ ใครมีตี้สัก 100 ไร่นะ ช่วงนี้นะ จะซื้องัวเก็บไว้หมดอ่ะ ครับผม นี่ป้อมีตัวเดียวนี่กะ ตัวเดียวนะครับ 28 เกิ่งนะครับเนี่ย นี่ครับเจ้าของงัวครับ ป้อคำเอาครับ พี่น้องปึงใจโทรมาเนอะ มาต่อรองเอาครับ ขอบคุณครับป้อ มันๆ ครับผม มาผ่อคู่นี้ครับ แม่มันประมาณ 6 เดือนนะครับ เป็นลูกผสมนะครับผม เนี่ย ยาวๆ ผสมยังไงครับผม บิ๊กโชว์ ผสมบิ๊กโชว์นะครับผม วันที่ 25 เดือน 11 นะครับผม ประมาณ 6 เดือน 6-7 เดือน ประมาณนี้ครับผม 6 เดือนปลายครับผม บิ๊กโชว์ครับ มาแล้วครับ นี่ลูกมันครับผม ลูกมันก็คือเนี่ยครับ เป็นลูกผสมครับ นี่ครับผม ลูกมันเท่าไหร่ครับ
64
64 ครับ นี่ครับผม เพิ่มพูนทรัพย์เชียงใหม่นะครับผม เนี่ยครับ เบอร์โทร เดี๋ยวผมซูม 089 996 5 โอ้ย 65 999 6517 นะครับ 089 999 6517 ครับผม มันบ่ศูนย์ของผมนะครับ เพิ่มพูนนะครับผม เพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์มนะครับผม นี่ เชียงใหม่ครับ พี่น้องเปิงใจครับ โทรมาครับผม ต่อรองได้ ตัวนี้แม่นเหรอครับ อันนี้เท่าไหร่ครับดี
27 ฮ้อง
อันนี้ 27,000 ครับผม อันนี้ก็แม่นครับผม 27,000 ครับ ตัวนี้นะครับ แม่น ตัวนี้ 27,000 ครับ นี่ครับ จะได้โทรมาครับ ขอบคุณครับ มันๆ ครับ มาผ่อแม่นี้ครับผม แม่สาวผสมแล้วครับ สูง 145 มีครับ ท้ายหนาๆ ใบผสมโชคเนรมิต
CY
CY178 นะครับผม ผสมวันที่ 8 พฤษภานะครับผม เนี่ยครับ ใบผสม CY178 นะครับ ลูกเจ้าโชคนี่ก็บ่ธรรมดานะครับ พี่น้องครับ ผลงานผมออกมาข้างหาแล้วนะครับ ที่ผมบอก จ่ายลูกออกมาได้ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวเลยนะครับผม นี่นะครับผม เท่าไหร่ครับ
33,000 ครับ
33 33,000 ฮ้องอยู่ครับตัวนี้ พี่น้องเปิงใจกะมาดูตัวต่อรองนะครับ นี่ เจ้าของงัวเจครับผม พี่น้องเปิงใจ เจว่านี่เอามีตัวเดียวนี่ครับ เพิ่งถ่ายที่เหลือนั้นขายหมดแล้วครับผม ขอบคุณครับผม มันๆ ครับ
ครับ
มาพอแม่เดียวแม่นี้ หื่นหรือยังไง
39,000
39,000หื่นหรือยัง
เงินละ2 ไป
2 เดือนปลายครับหื่นป้อครับสูงประมาณเมตร 45กับเมตร 50 39,000ครับผม อันนี้นะครับผมนี่ ครับ พี่น้อง ตัวนี้นะครับผม นี่เจ้าของวะ ลุงง่ายครับ พี่น้องเปิงใจโทรมาใส่เบอร์มาเฮือมาต่อรองเอาเนาะขอบคุณครับมัน มาพอแม่สาวนี่ครับผมสาวแดงน้อยเนี้ย สาวสองเนาะ
น้องอยู่
สาวสองราคาห้องอยู่ครับต่อรองได้นี่ ครับสาวสองห้องอยู่ต่อรองได้ครับผมนี่ตัวเดียวนี่ครับ
ครับนี่ก็เมียนนี่
ตัวนี้แหนมตัวนี้ตัวไหน
ตัวนี้ก็ประมาณที่เลขสองสองเอา20,000พอ
20,000นะครับตัวนี้ห้องอยู่ครับผม ราคานะครับผม
ที่ปลายแล้วราคาขาย
ราคาขายก็ถึง20,000ครับมาต่อรองเอาครับผม
ที่ปลายแล้ว
นี่เจ้าของวัวครับผมปลาสมานไอ้สมานเฮาครับผมพี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะมาต่อรองเอาขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผม เลย ครับผม
อย่างนี้ก็ใจอันนี้ก็แม่นะครับผมหมื่นปลายครับ16 กึ่งลูกแม่นี่ ลูกแม่ครับ16 กึ่ง เพิ่งใจโทรมาครับนี่ครับไอ้สมานเฮาครับผมชุดนี้ นี่นะครับสีสันนะครับผมวันนี้เพิ่นก็ขายงัวไปนักแล้วนะครับก็มี ทุกสไตล์ทุกรูปแบบนะครับพี่น้องครับราคาก็ตามเกรดนะครับผม แต่ผมแนะนำได้ว่างัวถูกคือซื้อไว้นะครับซื้อเลี้ยงข้ามปีจังได้มันก็มีกำไรครับผม ครับผมถ้าบอกซื้อช่วงนี้จะไปซื้อช่วงไหนครับคนที่เลี้ยงงัวเนอะ
เดี๋ยวส่งผม
ครับพี่น้องครับบรรยากาศวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มีหลายๆรูปแบบครับพี่น้องสนใจเปิงใจอย่างใดก็โทรมาสอบถามมาครับ ราคาก็แบบนี้นะครับผมมี ตามเกรดงัวนะครับงัวงามก็ยังตึงๆอยู่ส่วนงัวเนื้อก็ตามเกรดราคาเนื้อนะครับผม กรณีถ้าจะให้แนะนำนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับพี่น้องครับคนที่จะซื้องัวเลี้ยงนะครับพี่น้องเรานะครับชาวเลี้ยงงัวนี่ครับถ้าซื้อให้ซื้อช่วงนี้ครับผมเพราะว่าราคาค่อนข้างจะอ่อนอยู่นะครับซื้อไว้เลี้ยงครับผมข้ามปีไปนะครับ ราคามันดีมาเฮาก็ตึงมีกำไรครับแล้วข้ามปีไปเฮาก็จะได้งัวเพิ่มครับเฮาได้ผสมนะครับได้ลูกได้หยังนะครับมีแต่กำไรนะครับพี่น้องครับผมแนะนำว่าคิดจะเลี้ยงงัวเนี่ยระยะปี2ปีนี่ให้ซื้อช่วงนี้นะครับผม ซื้อช่วงนี้ดีที่สุดครับโอกาสขาดทุนนี่แทบจะบ่มีเลยครับผมเพราะว่าราคางัวมันลงนะครับผมราคางัวถูกอยู่ครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องครับผมเฮือนแนวทางไปแล้วนะครับพี่น้องจะเลี้ยงงัวขอบคุณครับสวัสดีครับ